I always forget that this is here, right?
Yeah.
Y al mediodía lo abrimos y ponemos dos mesas ahí. Pero la noche ya.
สวัสดีค่ะ วันนี้จูนมาดินเนอร์ค่ะ จริงๆเป็นร้าน pincho ที่ชอบมากค่ะซัมเบรีย ซัมเบรียหอยเชลล์ค่ะ Honey, you can take the
Okay.
this is
Yep.
tomato with anchovy.
Yes.
มากินดินเนอร์ล่วงหน้าค่ะ <laughs> My birthday advance ค่ะ in advance, yeah.
Wow.
วันนี้เปลี่ยนเป็นไวน์ยี่ห้อนี้เพราะว่าไวน์ที่ชอบกิน Innoresta ไม่เย็นค่ะ ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นไวน์ยี่ห้อนี้
Marmeladas.
Yes. นี่จูนชอบมากค่ะ หอยเชลล์ตัวนี้เขาเรียกว่าซัมโบเรียนะคะซัมบูเรีย
Tamburiñas in Ureta.
สวัสดีครับยัง
Oh, สวัสดีครับ
<laughs> ค่ะ นี่แหละค่ะ มากิน advance ค่ะ วันเกิดล่วงหน้าค่ะ ที่นี่จะเป็นบาร์ที่จูนชอบมากค่ะ เป็นเนี่ยข้างนอก ตอนนี้เป็น main course ค่ะ จูนกินเนื้อแกะย่างค่ะ Lamb steak, lamb rack, and Jeremy, my boyfriend, he have, honey, say what you have?
Chuletón.
Chuletón is beef ค่ะ ที่เขาหมักค่ะ หมัก <laughs> เป็นเนื้อวัวที่หมักค่ะ Yeah, show the color. Wow, look at this. It's very nice. Chuletón. อ่ะ Easy cut it. โอ้สีสวยๆค่ะ ดูสิ คนที่ชอบกินเนื้อวัวต้องไม่พลาดนะคะ
I like this.
เดี๋ยวจูนจะถ่ายให้ดูค่ะว่าเนื้อ chuletón ที่แฟนจูนพูดเนี่ย มันเป็นแบบไหนเขาหมักยังไงนะคะ เดี๋ยวจูนให้ดูค่ะ นี่ค่ะที่เนื้อวัวที่แฟนจูนออเดอร์ค่ะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจูนจะให้ดูอีกช่อง โอเค นี่ค่ะ เขาจะหมักแบบนี้แหละ มาดูต่อค่ะ คุณเจเรมี่
Bye.
เจเรมี่จะกินแล้วจะ cut. No, I said gonna see how you cut the beef and then you can have.
Bye. No, I'm just checking different parts. I'm looking to see where I start.
อันนี้500กรัมนะคะ 5.50 ยูโรต่อ100กรัมค่ะ แต่เขาถ้าคนเดียวเขาขาย500กรัมค่ะ How the taste, honey?
Very nice.
Okay, that's good. จูนกินแกะค่ะ เนื้อแกะ จูนก็ยังชอบกิน จูนสั่ง medium well นะคะ คือค่อนไปทางสุกค่ะ หอม <laughs> อร่อย อันนี้แฟนจูนจะกินค่ะ เจอรี่ have to help me.
Mine. I have too much already.
โอเคค่ะ